ຂ້ອຍຊິພາພວກເຈົ້າມາເບິ່ງເລື່ອງຄວາມຮູ້ຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃນລາວ ວ່າເຂົາມີຄວາມຮູ້ ຄວາມສະຫຼາດ ຄວາມສາມາດ ແລະກະມາລະຍາດດີສ່ຳໃດເນາະ. ຂ້ອຍເອົາມາສີ່ຄົນ ເພາະວ່າສີ່ຄົນນີ້ ບອກຕົງ ຂ້ອຍຕ້ອງບອກກ່ອນວ່າບໍ່ແມ່ນປະຊາຊົນທຳມະດາເນາະ. ພວກເຂົາເປັນຄົນທີ່ມີອຳນາດ ມີອຳນາດຢູ່ໃນລາວ. ກໍຈະເລີ່ມມາຈາກສົມກຽດເນາະ. ລາວຊື່ສົມກຽດ ວໍລະລັດ ນາມສະກຸນ. ບ້າຮັກຊາດ ແຕ່ຕໍ່ຕ້ານຜູ້ກຳອຳນາດ ແລະ ສະແດງວ່າມັນແດກເງິນນຳອາເມລິກາ ເພິ່ນວ່າ. ສົ່ງມືດີໄປຢາມມັນ. ຄວາມຮູ້ເຈົ້າເທົ່າກັບເດັກນ້ອຍ ປ.1 ສະໄໝນີ້ເນາະ. ເພາະວ່າຫຍັງຮູ້ບໍ່? ສະໄໝກ່ອນທີ່ເຈົ້າຮຽນຫັ້ນນະ ມັນຖ້າເມືອງໃດ ຫຼືວ່າບ່ອນໃດ ມີຮອດ ປ.6 ນີ້ຄືວ່າດີຫຼາຍ ຖ້າທຽບກັບອາຍຸຂອງເຈົ້າແລ້ວນະ. ເພາະວ່າເມື່ອສະໄໝກ່ອນນັ້ນ ເຂົາເອົາພໍອ່ານໄດ້ຂຽນອອກ ແລະ ເລື່ອງມາລະຍາດນີ້ບໍ່ຕ້ອງໄປຖາມຫາ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີ. ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າປະເທດອື່ນເຂົາຖືກົດໝາຍແນວໃດ. ຖ້າເຈົ້າຂຽນຄູ່ແນວນີ້ນະ ຢ່າໄປທຽບໃສ່ວ່າຢູໂຣບເລີຍນະ, ທຽບໃສ່ແຖວອ້ອມຂ້າງ, ທຽບໃສ່ໄທກໍໄດ້ນະ. ເຈົ້າຈະບໍ່ມີສິດທີ່ຈະ ບໍ່ມີສິດຢູ່ໃນໜ້າທີ່ການງານ ແລະ ເຈົ້າຈະໄດ້ຖືກຟ້ອງພ້ອມ, ຖືກຟ້ອງແຖມຍັງບໍ່ພໍ ເຈົ້າຈະໄດ້ຕິດຄຸກພ້ອມນະ. ຄົນທີ່ເຂົາສະຫຼາດ ເຂົາຈະບໍ່ຂຽນຄູ່ຄົນອື່ນ ເພາະວ່າຫຍັງຮູ້ບໍ່? ຖ້າເກີດວ່າມື້ໃດມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍອາດຈະໄປອັນນັ້ນໄປນີ້ ໂດຍທີ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນເຮັດ ບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນທຳ ບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນມາຂ້າຂ້ອຍວ່າຊັ້ນຊະ ກໍມີຜູ້ອື່ນມາຂ້າຂ້ອຍແທນ. ເຈົ້າຈະເປັນຄົນທີ່ຖືກຄົນອື່ນຕັ້ງຂໍ້ຫາເປັນອັນດັບແລກ. ອັນນີ້ລະເຂົາເອີ້ນວ່າຄົນປຶກແບບປັນຍາອ່ອນເນາະ. ຮັກຊາດແບບເຈົ້າ ເຂົາເອີ້ນວ່າຮັກຊາດແບບເງີກໆ ໄປຕາຍຍ້ອນຊົມເຊີຍອະນາຄົດຕໍ່ໜ້າ. ອີກບໍ່ຈັກປີກໍຊິໄດ້ເຫັນເດີ ທ້າວສົມກຽດ. ຄວາມຮູ້ຄວາມອ່ານຂອງເຈົ້າເທົ່າກັບເດັກນ້ອຍ ປ.1 ອີ່ຫຼີ. ບໍ່ຕ້ອງທຽບໃສ່ ປ.2 ປ.3 ດອກ. ອັນນັ້ນມັນອີກເລເວວໜຶ່ງ ແຕ່ເລເວວຂອງເຈົ້າໄດ້ສ່ຳນັ້ນ. ຕໍ່ມາເປັນຂອງທ້າວທອງໄລ. ອັນນີ້ນີ້ມີຍົດມີຕຳແໜ່ງໃຫຍ່ຢ່າງດີຢູ່ໃນລາວຄືກັນນະ. ທ້າວທອງໄລນີ້ຈະມີດາວພ້ອມໃດ໋ ຈະມີດາວ. ຊຶ່ງຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າດາວພວກນີ້ນັ້ນເຂົາໄດ້ມາຍ້ອນຫຍັງ ເພາະຖ້າເກີດວ່າ ຖ້າທຽບໃສ່ວ່າຈະມີສົງຄາມບໍ່ ມັນກໍບໍ່ມີເດ້ລະ. ມັນບໍ່ມີເລີຍ ບໍ່ມີເລີຍ. ຖ້າທຽບໃສ່ກັບຕ່າງປະເທດວ່າ ກ່ອນເຂົາຊິໄດ້ດາວ ຫຼືວ່າໄດ້ຫຼຽນມາອັນໜຶ່ງຫັ້ນ ທີ່ຕິດຢູ່ໃນບ່າຫັ້ນ ເຂົາຕ້ອງຜ່ານເສິກຜ່ານສົງຄາມ. ແຕ່ຂ້ອຍເບິ່ງຫັ້ນ ສົງຄາມເຂົາກໍບໍ່ມີແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າລາວມີຫຼຽນຫຼາຍໆ ທຽບກັບອາຍຸຂອງລາວກໍເທົ່າກັບທ້າວສົມກຽດ. ເພິ່ນວ່າ ເຫົ່າບໍ່ຢຸດເລີຍເນາະ ໝາຟານໂຕນີ້ ສັດ ເພິ່ນວ່າ. ຂ້ອຍຢາກຈະບອກແກວ່າ ທ້າວທອງໄລ อันหมาฟานน่ะ มันมีคุณค่ากว่าหมาขี้เฮื้อนได๋ หมาขี้เฮื้อนนี่ สักมื้อหนึ่งมาเขารังเกียจ เขาถิ่มเขาขว้างไปเลย เมื่อหมดประโยชน์แล้ว หมาฟานนี่นะมีคุณค่าในตัวเองตลอด ความฮู้บ่มีกะนั่งอมขี้แข้ว หรือว่านั่งอ่านคอมเมนต์ก็ได้นะ อันสี่คนนี่นะ ถ้าเทียบใส่กับอายุก็น่าจะเกือบจะ 60 50 อัพ ซี้แหละ ประเทศบ่เจริญ ประเทศบ่พัฒนา เอาคนที่บ่มีความฮู้เข้ามาเป็นใหญ่ มีเส้นมีสาย ถามว่ายศเกียรติและศักดิ์ศรีพวกเขามีบ่ บ่มีดอก พวกเจ้าบ่มีดอก ดาวที่เขาให้เจ้า เขาก็ตั๋วเจ้าซื่อๆ มันน่าอายอีหลีเด้ ถามหายศหาเกียรติ ถามหาศักดิ์ศรีน่ะ ถามหาศักดิ์ศรีเจ้ามีอยู่ไส ถามเบิ่งดู ประเทศนอกหั้นนะ เขาฮู้เบิดแล้ว อันพวกเจ้าหั่นแหละที่ชมเชยไป ชมเชยอยู่นั่นแหละ จักหาเหวยังชมเชยตลอด บ่เบิ่งในความเป็นจริง บ่เบิ่งว่าลูกหลานสิอยู่จั่งใด บ่เบิ่งว่าแม้แต่อนาคตลูกหลานมันเองหั้นนะ นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนที่สร้างเวรสร้างกรรมไว้ให้ลูกหลานของแท้นะ ที่บ่มีความฮู้ความสามารถ เขาจะบ่สามารถตอบโต้คนได้ว่าต้องตอบโต้แนวใด มันต้องใช้เหตุผลแนวใดตอบโต้ จะผิดหรือถูก พวกเขาก็จะบ่ฮู้ เพราะมัวแต่ชมเชย ชมเชยหลาย ประเทศเวียดนามเขาแซงหน้าสูไปแล้ว แซงหน้าสูยังบ่พอ กะเดี๋ยวนี้เขาส่งเฟอร์นิเจอร์ขายออกต่างประเทศเป็นอันดับ 6 ของทั่วโลก ที่เขาส่งเฟอร์นิเจอร์ไปขาย ทั้งๆ ที่ในประเทศเขา เขามีกฎหมายคุ้มครองอันอย่างเด็ดขาด อันเรื่องการตัดไม้ เป็นหยังเขาถึงมีไม้ส่งออก มีเฟอร์นิเจอร์ส่งออกไปต่างประเทศเป็นอันดับ 6 ของทั่วโลก ตั้งแต่ปี 2024 มาเนาะ ปี 2024 หั้นเขาส่งออกอยู่ 2.4 ตื้อดอลลาร์ ในปี 2023 มีมูลค่าส่งออกหั้นทั้งหมดหั้น 13.5 ตื้อดอลลาร์ ซึ่งไม้ทั้งหมดนี่นะ อัน 95% มาจากประเทศลาวทั้งนั้น
สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องรัฐพาเที่ยวชาแนล และก็พี่น้อง FC ฝั่ง สปป ลาว พี่น้องคนไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับ ได้เห็นคลิปของน้องสาวลาวนะครับ ที่เพิ่นออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องของทาง สปป ลาวนะครับ ทั้งๆ ที่เพิ่นเองบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่ใน สปป ลาวนะครับ ตอนนี้ แต่ความคิดความอ่านของเพิ่นนะครับ แอดเองก็ได้เคยได้นำมาถ่ายทอดนะครับ คำเว้าคำจาของเพิ่นนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตคือกันนะครับ น้องบีซีนะครับ เห็นน้องเว้านะครับ รู้สึกว่าเป็นอิหยังที่บ่น่าเชื่อว่าแม่ญิงผู้หนึ่งนะครับ ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ สิได้เว้าออกมาจากความรู้สึกของคนที่เป็นพลเมืองของ สปป ลาวนะครับ แต่ว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกับคนรุ่นก่อนๆนะครับ พี่น้อง เพิ่นสิเว้าว่าจั่งใดนะครับ พี่น้องไปเบิ่งไปฟังกันเนาะครับ
อาจารย์ที่คอมเมนต์เพิ่นชื่อว่าทองสุขเนาะ นามสกุลหั้นเทพฮักษา เพิ่นว่า และเพิ่นก็เขียนว่า มีความหมายว่าภาคอีสานแม่นแผ่นดินลาวเฮาเด้อ เพิ่นว่า ให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไป ให้ไปทวงเอาคืนมาให้ได้ เพิ่นว่า อย่าปะปล่อยให้ไทยเป็นเด็ดขาด เพิ่นว่าซั่นเด้เนาะ ก่อนอื่นนั้นข้อยต้องบอกแนวนี้ว่าเนาะ ข้อยก็ไปหาข้อมูลหรือว่าได้อ่าน แล้วก็เคยได้ยินมาแน่หั้นแหละเนาะ เมื่อก่อนหั้น ลาวกับไทยหั้นมันกับผืนแผ่นดินเดียวกันเนาะ เป็นเมืองเดียวกัน เป็นประเทศเดียวกัน ว่าซั่นซะ เป็นประเทศเดียวกันเนาะ มันจะมีแม่น้ำหั้นกั้นกลาง แต่ว่าเมื่อก่อนบ่ได้เป็นแม่น้ำที่ใหญ่คือทุกมื้อนี้ แม่น้ำกั้นกลางหั้นเป็นน้ำโขงหั้นเนาะ หลังจากที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดครองประเทศลาวเนาะ ประเทศลาวแพ้สงครามสมัยนั้น ฝรั่งเศสมายึดครอง แล้วฝรั่งเศสก็เลยได้แบ่งดินแดนเนาะ ฝั่งพุ้นก็เป็นของไทย แล้วก็มาฝั่งนี้ก็เป็นของลาว ของไทยก็นับจากอีสานไปเนาะ แล้วก็มาฝั่งพี้ก็แถวแคมของไปฝั่งพี้ก็เป็นของลาวไปเนาะ ฝรั่งเศสก็ได้แบ่งแยกไว้เนาะ สมัยอันล้านช้างเมื่อก่อน บางคนหั้น เด็กน้อยบางคน หรือว่าคนสมัยใหม่บ่ฮู้ซ้ำว่าเมื่อก่อนกะหลายคนอาจสิบ่ฮู้เนาะว่าลาวหั้นเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเนาะ เป็นหยังจึงเป็นหัวเมืองขึ้นของฝรั่งเศส เพราะว่าลาวหั้นแพ้สงครามในสมัยเมื่อก่อนเนาะ และเป็นหยังคือฝรั่งเศสบ่ได้มาครองลาว เขาบ่ได้มาครองลาวเนาะ ฝรั่งเศสหั้นบ่ได้มาครองลาว เขาให้อิสระคนลาวหากิน ให้อิสระเต็มที่เนาะ ให้เป็นอิสระ ให้เป็นพลเมืองชั้นหนึ่งในประเทศตัวเองว่าซั่น แล้วมาเรื่องอาจารย์บัดนี้เนาะ เพิ่นว่าอาจารย์ทองสุขบอกให้ลูกหลานรุ่นๆต่อไปไปทวงเอาคืนมาหั้นนะ ข้อยจะบอกเจ้าเด้ออาจารย์เอ้ย ถ้าเจ้ายังขี้ขลาดตาขาวอยู่ ยังบ่กล้าทวงคืนยุติธรรมในแผ่นดินตัวของตัวเองเดี๋ยวนี้หั้น เจ้าอย่าสู่ไปบอกเขา อย่าสู่ไปสอนคนอื่น อย่าสู่ไปบอกคนอื่นว่าไปทวงคืนนั่นไปทวงคืนนี่เอามา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเมื่อก่อน มันเป็นเรื่องผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ซึ่ง ณ ตอนนั้นน่ะ อาจารย์ก็บ่ได้ไปอยู่หม่องนั้นหรอกว่าเขาแบ่งจั่งใด เขาตกลงกันจั่งใดเนาะ เอาเรื่องปัจจุบันซุมื้อนี้ ในเมื่อเป็นของไทยแล้วก็เป็นของไทยไป ในเมื่อเป็นของลาว อันใดเป็นของลาวแล้วก็เป็นของลาวไปเนาะ ຢ່າສູ່ໄປງົມງາຍຫຼາຍກັບເລື່ອງ ເປັນເລື່ອງທີ່ເມື່ອກ່ອນ ທີ່ເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ 100% ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ 100% ເນາະ. ສະນັ້ນແລ້ວ ເອົາເລື່ອງຊຸມື້ນີ້ ຖ້າອາຈານຫັ້ນນະ ຖ້າອາຈານເປັນຜູ້ໃຫຍ່ນະ ມີໜ້າທີ່ສອນນັກຮຽນ ສອນເຂົາໃນສິ່ງທີ່ດີໆ ສອນນັກຮຽນຫັ້ນນະ ສອນຈັ່ງໃດໃຫ້ນັກຮຽນເອົາໂຕລອດ ໃຫ້ເຂົາມີວິຊາຕິດໂຕ ໃຫ້ເຂົາມີຄວາມຮູ້ຫຼາຍໆ ການໃຊ້ຊີວິດທຸກມື້ນີ້ນະ ໃນເສດຖະກິດທີ່ຖອຍຫຼັງ ໃນຍຸກທີ່ເງິນເຟີ້ນີ້ນະ ສອນນັກຮຽນແນວນັ້ນມັນຈະດີກ່ອນ. ສອນໃຫ້ນັກຮຽນແນວໃດໃຫ້ເຂົາຮູ້ຈັກເຮັດສ້າງສາດ້ວຍຕົວເອງ, ສອນເຂົາແນວໃດໃຫ້ເຂົາຈະຢູ່ໄດ້ໃນສັງຄົມທຸກມື້ນີ້. ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປບອກໄປສອນເຂົາຫຼອກວ່າ ໄປທວງເອົານັ້ນຂຶ້ນມາ ໄປທວງເອົານີ້ຂຶ້ນມາຫັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນໜ້າທີ່ເຈົ້າ. ມັນບໍ່ແມ່ນໜ້າທີ່ເຈົ້າຊ້ຳເນາະ. ຖ້າເຈົ້າຄິດວ່າມັນເປັນໜ້າທີ່ເຈົ້ານະ ໄປທວງເອົາລະແມ້. ຖ້າເຈົ້າມີຄວາມກ້າຫານພໍ ໄປທວງເອົາລະແມ້ ອັນສິ່ງທີ່ເຂົາເອົາໄປຈາກປະເທດເຈົ້າດຽວນີ້ ຈາກປະເທດລາວດຽວນີ້ນະ ໄປທວງເອົາລະແມ້.